เดี๋ยวก่อนจะแต่งกันเด้อจ้ะแต่งโต๊ะก่อนสวัสดีจ้าทุกคน มาเอาหน่อไม้ออกอีกก่อนนี่คือนะหน่อใหญ่ใหญ่ทุกคนเลย ตากล้องเห็นไหมหน่อใหญ่ๆนะจะถ่ายให้ดูแต่หน่อน้อยๆเนี่ยเนี่ยดูหน่อหน่อนี้ ไม่ได้เข้ามาดูจากทีเนาะ แล้วก็อยู่ไก่คอกงัวด้วย เขาก็ได้กินขี้งัว ได้กินน้ำอิ่มพูนะ เต็มเลยรอบนี้เดี๋ยวตัดไปให้ คุณป้าข้างบ้านอีกแล้ว ตัดไปให้เขาให้เขาทำหน่อไม้สมเนาะเดี๋ยวเราจังเอารอบหลัง เพราะว่ามันเดี๋ยวมันออกมาเรื่อยๆยิ่งหน้าฝนแบบนี้เขาจะออกมาเรื่อยๆอันนี้ต้องตัดต่ำๆไปเลยเพราะว่า เอาสูงไว้สูงไม่ได้ถ้าไว้สูงแล้วเขาจะแตกแขนงแล้ว ตัดแต่งยาก อ้อมก็เป็นสิบ หน่อเลยทุกคนเอ้ย เนี่ยอันนี้นะ มาตัดช้าโพดเนาะก็นี่เขาก็ยาวเขาก็ต้องตัดออกตัดทิ้ง เพราะว่าถ้าไม่ตัดทิ้งแล้วเขาจะ ไอ้นั่นลำบากเวลาเรา มาตัดแต่งอ่ะมันสูงเกินเนาะมันสูงเกินก็ไม่ดีเด้เอาใหม่ก็ได้ ถ้าไม่ตัดเลยก็ไม่แตกไม่ออกหน่อเนาะ ช่วงนี้ก็เป็นหน้าฝนแล้วก็จะออกดีอยู่ อันนี้ก็ไว้นานโพด ตัดออกก่อน ทางนี้ ตัดหน่อใหญ่ๆอู้หลายจนทุกคน ป้ายาก็จะทำเอาไว้เหมือนกันแหละแต่ว่าตอนนี้รอไปก่อนเนาะเพราะว่ามัน มันหลายแล้วมันจะไม่มีที่ใส่ ปีที่แล้วนี่เห็ดยังกินไม่หมดเลยเด้อ ทุกคนจะว่าเด้อ หน่อไม้ส้มมันยังกินไม่หมดเลย อันนี้ก็จะตัดไปให้ ข้างบ้านก่อนให้คุณป้าเขาก่อน แบ่งกันเนาะสองสองหลัง แบ่งกัน ใครอยากได้ก็มาเอาเด้อจ้ะ ทำไมตะกล้องโยนมาทำไม เดินเลาะไม่ได้เลยดิ หลาย รอบนี้ก็หลายนะจ๊ะ ตัดแต่งไปด้วยจ้ะทุกคนเพื่อที่จะให้เขา ออกดีๆเนาะ อาศัยเอามีดมานี่เพราะว่าได้ตัดแต่งไปด้วย เอาหน่อไม้ออกไปด้วยโอ้คุณนะ กลางกลางหน่อกลางกอน่ะออกอันนี้ก็หน่อใหญ่ๆ อันนี้ก็ต้องตัดแค่นี้พอเวลาเข้าออก เลาะๆนี้เราจะได้ซับออกง่ายเนาะแล้วเขาก็จะได้ออกตามนี่ นี่หน่อหนึ่ง โอ้ หลายโพดโพ ปานนั้นจะปลูกสองกอสามกอ กอเดียวก็ยังกินไม่ทัน โอ้โห ทุกคนดูหน่อนี่ ไปจ้ะ ไปไหนก็ไปจ้ะ ไปไหนก็ไป แหมหน่อไม้ใหญ่กว่าคนนี่ <laughs> โอ้ สุดยอดเลย ปลูกกอเดียวก็กิน หมดปีแล้วทุกคนเอ้ยว่าแต่ดูแลบำรุงเขามั่งเนาะ ไม่ได้ดูแลอะไรมากมายเด้ไม่ได้ใส่ปุ๋ยด้วย ไม่ได้ใส่ปุ๋ยยากเหมือนผักเลย ก็จะมาดูแค่ เวลาเขาออกไอ้พวกอะไรนะเขาเรียกแหนงหรืออะไรน่ะ ไอ้ตัดทิ้งเนาะไม่งั้นเขาก็จะไม่ออกหน่อออกอยู่แต่ออกน้อย หน้าแรงเราก็ได้กินนี่ไม่ต้องไปหา เนี่ยอันนี้ต้องตัดออกให้หมดเพราะว่า เกะกะเวลาเราตัดตกแต่งเนาะ ไม่ได้มาดูจักที สูงที่ว่าทีนี้ปกติหนอ หนอขนาดเนี่ยต้องมาเอาได้แล้วเนาะ แต่นี่ก็สั้นโพด ไม่ค่อยมีเนื้อ เนาะอู้ ทำหน่อไม้ดองทำได้หลายอย่างเด้อหน่อไม้ เฮ็ดหน่อไม้ดองหน่อไม้เผา เนี่ยหน่อยยาวๆเงี้ยเอาไปเผาเลยจ้า เผาแล้วก็ เสียนเสียนเสียนเก็บเอาไว้ ทำซุปทำแกง เนี่ยขนาดนี้กำลังเผาเลยนี่ หน่อไม้เผาว่าแซ่บหอมหอม เราจะแกงตอนไหนเราก็นั่นมกก็ได้เนาะเวลาเราเผาไว้แล้ว เนี่ยขนาดนี้เราก็เอาไปเผา เหลืองๆมาแล้วก็ เสียนเอาไว้ อันนี้เอาไว้ให้ยาวจังหน่อยก่อนเนาะอันนี้รุ่นนี้น่าจะเป็นรุ่นของ ของป้ายาเอาไว้รอบหลังนี่แหละเดี๋ยวจะมาเอาไว้ไปทำหน่อไม้ส้มเหมือนกันแต่ตอนนี้ก็รอไปก่อนเนาะ ตัดให้เข้าไปก่อน อันนี้ทำไมสูงแต่ละพ่อแม่เอ้ย ทางไหนล่ะนี่ ทางนี้ก็ได้หรอก ฮะ ฮะ ตัดฝั่งนู้นไม่ได้มันแข็ง สูงโพด อันนี้ตัดแต่งไปด้วยเดี๋ยวนี้ ตัดเอาไปให้เขาเราไม่ต้องพิธีที่ทองมากมายหรอกเพราะว่า เขาเมื่อย <laughs> ให้เขาไปจัดการปอกเอาเองโอ้โหอันนั้นนอนนอนนั่น ในโกตาตัดไงเนี่ย อ่ะ ต้องใช้เสียมด้วยนี่ตาก หนอนนี่น่ะ ใหญ่โพด โอ้หนอนนี่ ทางนี้เด้อทุกคนมาทางนี้ ตะกล้องอยู่ไหนอะ เห็นหนอนนี่ยังตา เห็นแล้วใช่ไหม โอ้อยากมาให้เห็นหนอนนี่ทุกคนเลยใหญ่ใหญ่ พี่นา เบิ่งเบิ่งเบิ่งเนี่ย โอ้ยน้ำตีนนะ โอ้หน่อใหญ่แท้ คักคักคัก ออกหลายมากทุกคนปีนี้ออกหลายจริงๆบ่แม่นธรรมดา อันนี้จะเอาไว้ของเจ้าของอันนี้เอาไว้ไหมตา เอาไว้ให้ขอให้เจ้าของ เอาไว้ให้เจ้าของทำหน่อไม้สม เด้จักหน่อย อันนี้ก็จะตัดออกจ้า ถ้าเราขยันมาเต้ามาแต่งเขานะโอ้ได้กินตลอดปี อืม อืม อันนี้ก็ให้เขาไปปอกเอง ตัดออกแล้วก็ตัดเลยไป เวลาเขาเอาไปมันก็ยากเนาะมันยาว เกะกะ วางไว้ก่อน เนี่ยเล็กๆน้อยๆเนี่ยเวลาเรามา มันก็เสาะออกด้วยเลยเนี่ย ตัดแต่งไปพร้อม โอ้โหหนอนนี่ มีหนอนหนึ่งอยู่ในกอเดี๋ยวให้ตะกล้องเอาเพราะว่า มันต้องกลับไปกลางกอ ทางนี้ตัดทางไหนจ๊ะ ทางนี้เหรอจ๊ะ เดี๋ยวเด้อขออนุญาตเด้อ อุ้ยหมดอะไรใหญ่ตัวใหญ่แท้ จั่วจั่วเลยทุกคนเลย เอาเสียมมาไม่ได้กินหรอก พอเสียมหน่อย ทุกคนก็จะบอกว่าโอ้ป้ายาก็จะไปตัดแก่แท้ไม่ได้ตัดแก่จ้ะ ตัดทิ้งด้วย เนี่ยต้องตัดต่ำๆอย่างนี้แหละเดี๋ยวอันนี้ไว้ก่อน ไว้บัดห้าอยาก กินแกง อันนี้ก็เอาได้แหละแต่ต้องใช้เสียมเพราะว่าเขาติดต่อหลายต่อเหลือเกินปล่อยไว้ก่อนเนาะให้เขายาวจังหน่อยก่อน พี่นะ คน ไม่ธรรมดาหรอกดิ แบก ไป กลับบ้าน ยังทันกลับยังไม่หมด ก่อนเด้อเอาอีกก่อน อืม ตอนนี้ จ๊ะเอ๋ ในกอเด้อ อันนี้อันนี้อันนี้จะเป็นหน่อไม้ที่ออกแล้วก้อนแกน เราจะตัดทิ้งเลย ไม่งั้นเขาแย่งอาหารกันกิน อืม ตัดตกแต่งไปเลยจ้ะ พี่จ้าสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้แหละเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวอันนี้ไว้สูงเราจะมาเอาใหม่ ขอบคุณค่ะสวัสดีจ้าเจอกันคลิปหน้าจ้ะไปแล้วจ้ะบ๊ายบาย ลบตัวหาทางหาทางจะเอาหน่อนี่ติ เอาไงนี่ เอายังไงจ้ะ แต่งไปต่อ